สวัสดีครับ หากคุณเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด เขมรหน้าแหก บุคคลในภาพอ้างศิลปะต่อสู้เขมร ที่แท้เป็นอดีตนักมวยทีมชาติไทย ภายหลังกลายเป็นวิวาทะระดับประเทศ เมื่อประเทศกัมพูชาที่เป็นเจ้าภาพการแข่งขันซีเกม 2023 ประกาศว่าไม่มีการแข่งขันกีฬามวยวงเล็บมวยไทย ตามที่เจอจัดกันมา แต่เปลี่ยนเป็นศิลปะการต่อสู้ประจำชาติของตน ชื่อว่ากุนขแมร์ พร้อมกับระบุอีกว่า ชาติสมาชิกสหพันธ์ซีเกมยินดีส่งนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันครบ 4 ชาติ ตามกติกาของการแข่งขันซีเกมทุกประการ อีกทั้งยังไม่สนใจคำประกาศของสหพันธ์มวยไทยนานาชาติ หรือ IFMA ที่ประกาศแบนชาติที่เข้าร่วมการแข่งขันรายการนี้ และมีคำยืนยันว่าประเทศไทยจะไม่ส่งนักกีฬามวยไทยเข้าร่วมการแข่งขันซีเกม 2023 ก่อนที่วัดจำเริญ เลขาธิการคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งกัมพูชาจะระบุอีกว่าไม่สนใจที่จะโดนแบนจากองค์กรมวยจากประเทศไทย และพร้อมจะตอบโต้ด้วยการไม่ส่งนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันมวยไทยในซีเกม 2025 ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพเช่นกัน ขณะที่ในโลกออนไลน์นั้น แฟนกีฬาชาวกัมพูชามีการนำภาพตัดต่อการต่อสู้ที่อ้างว่าเป็นการต่อสู้โบกตอ ศิลปะการต่อสู้โบราณของชาติตน ก่อนโดนแหกว่าภาพดังกล่าวนั้นดั้งเดิมเป็นการต่อสู้ของมวยไทย ซึ่งล่าสุดมีการเผยแพร่ในโลกออนไลน์ของไทย มีบุคคลในภาพนั้นออกมายืนยันว่าตนเป็นชาวไทย และศิลปะการต่อสู้ที่ใช้ก็เป็นมวยไทย ซึ่งเจ้าตัวนั้นมีดีกรีเป็นอดีตนักมวยไทยสมัครเล่นทีมชาติไทย ที่ผ่านการอบรมอย่างถูกต้องอีกด้วย สวัสดีครับ ประเทศเพื่อนบ้าน ผมนายภานุพงศ์ตั้นจัด ผมเป็นคนไทยครับ เชื้อชาติไทย สัญชาติไทย 100% พูดภาษาไทย อาศัยอยู่ที่ประเทศไทย เป็นอดีตนักมวยไทยอาชีพ เป็นอดีตนักกีฬามวยไทยสมัครเล่น ทีมชาติไทย เป็นครูมวยไทยที่ผ่านการอบรมครูมวยไทยของสำนักงานคณะกรรมการกีฬาแห่งประเทศไทย ไม่มีญาติพี่น้องหรือเพื่อนทางเพื่อนบ้าน ไม่เคยศึกษาเรียนรู้บกต.ไม่เคยศึกษาเรียนรู้กุนขแมร์แต่ในรูปนี้ ก็คือผมกับน้องชายถ่ายรูปที่หมู่บ้านช้าง ตำบลกระโพ อำเภอท่าตูม จังหวัดสุรินทร์ ประเทศไทย กราบสวัสดี พร้อมกันนี้ยังติดแฮชแท็กสุดแซ่บว่า แฮชแท็กอย่าก๊อป แฮชแท็กไม่รู้อย่าอ้าง แฮชแท็กอยากมีให้สร้าง แฮชแท็กไม่ใช่ของตัวเอง อย่าอยากได้ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็เป็นข่าวสำหรับประเทศไทยนะครับ ที่มีเขมรนั้นเข้ามาเคลมว่าเป็นของตน ขอบคุณภาพและเนื้อหาจากผู้ใช้ Facebook ที่ชื่อว่า พานุพงษ์ตั้นจัด หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนไทยด้วยกันครับ ความคืบหน้าล่าสุดจากทางเพจ Facebook โหนกระแส ได้โพสต์ข่าวและข้อความดังนี้ครับ ชายเบลเยียมหลงรักหนุ่มไทย ยอมลำบากเก็บขยะหาเงิน ขอแค่อยู่ด้วยกัน ฝรั่งหลงรักหนุ่มไทย ยอมลำบากเก็บขยะ เก็บใบไม้ขาย ไม่หวนกลับประเทศเบลเยียมบ้านเกิด 23 มกราคม 66 ผู้สื่อข่าวบังเอิญพบเห็นชายชาวต่างชาติ เดินเก็บขวดขยะอยู่ริมถนนสายเอเชีย ด้วยความสงสัยจึงเข้าไปสอบถามและพูดคุยด้วย พบว่าชายชาวต่างชาติคนนี้อายุ 61 ปี สัญชาติเบลเยียม เดินทางมาอยู่ที่เมืองไทยนานถึง 6 ปีแล้ว แต่ยังไม่สามารถพูดภาษาไทยได้ และเมื่อสอบถามถึงครอบครัวที่ประเทศไทย เขาบอกไม่มีภรรยา แต่มีแฟนหนุ่ม ซึ่งขณะนี้กำลังทำงานอยู่ในป่า ซึ่งห่างจากจุดที่ยืนสนทนากัน 200 เมตร จากนั้นเขาก็พาผู้สื่อข่าวเดินเข้าไปในป่า ภายในป่าพบชายหญิงจำนวน 4 คนกำลังช่วยกันกวาดใบก้ามปูบรรจุใส่ถุงปุ๋ย จึงเข้าไปสอบถามและพูดคุยด้วย ก็ทราบว่ามีบ้านพักอยู่ที่อำเภอค่ายบางระจัน จังหวัดสิงห์บุรี มีอาชีพคือการเก็บใบไม้ของต้นก้ามปูนั้น และนำไปส่งขายให้กับโรงงานผลิตปุ๋ย ในราคาถุงละ 35 บาท โดยแฟนหนุ่มของชายชาวต่างชาติอายุ 32 ปี แฟนหนุ่มของชายชาวต่างชาติ เล่าให้ฟังว่ารู้จักและอยู่ด้วยกันมาเป็นเวลานาน 3 ปีแล้ว โดยรู้จักกันครั้งแรก เมื่อครั้งที่ตนนั้นไปทำงานที่พัทยา และเมื่อย้ายกลับมาอยู่บ้าน เขาก็ตามมาอยู่ด้วย ซึ่งเขานั้นก็ถูกครอบครัวกดดันอย่างหนัก ให้แต่งงานกับหญิงสาวที่ประเทศเบลเยียม เนื่องจากไม่ต้องการให้เป็น LGBT จนชายชาวต่างชาติคนดังกล่าวนั้นได้แต่งงานที่เบลเยียม และมีลูกชายคนหนึ่ง ทางครอบครัวของชายชาวต่างชาติมีธุรกิจเป็นบริษัททัวร์ ซึ่งอยากให้ลูกชายของเขานั้นเป็นผู้ดูแลกิจการ ส่วนชายชาวต่างชาติก็เดินทางมาที่ประเทศไทยเมื่อ 6 ปีที่แล้ว กระทั่งได้พบรักกับตน ก็ยังไม่เคยกลับไปที่เบลเยียมอีกเลย ขณะที่กำลังนั่งสนทนากันอยู่นั้นชายชาวต่างชาติก็พยายามช่วยงานด้วยการนำถุงบรรจุใบไม้ใส่รถเข็นแต่ถูกด้ามจับของรถกระแทกเข้าที่ใบหน้าจนหัวคิ้วแตกเป็นแผลฉกรรจ์ต้องช่วยกันห้ามเลือดกันอยู่พักใหญ่เลือดจึงหยุดไหล ด้านพ่อของแฟนหนุ่มชายชาวต่างชาติเล่าว่าชายชาวต่างชาติคนนี้เป็นคนขยันรักความสะอาดเรียบร้อยทำงานบ้านทั้งซักผ้าล้างจานถูบ้าน และที่สำคัญนั้นชอบเดินตามริมถนนเพื่อเก็บขวดและขยะนำมาสะสมไว้ก่อนจะนำไปขายที่ร้านรับซื้อของเก่าทำเช่นนี้เป็นประจำจนชาวบ้านในพื้นที่รู้จักกันดีลูกชายเคยห้ามไม่ให้ไปเดินเก็บเพราะรู้สึกอับอายแต่เขาก็ไม่ฟังยังคงปฏิบัติเช่นนี้ตลอดมาส่วนเงินที่ได้จากการขายขวดแต่ละครั้งก็จะได้ประมาณ 1,000 บาทซึ่งเขาก็จะนำมาจ่ายเป็นค่าน้ำค่าไฟภายในครอบครัว ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นข่าวสำหรับประเทศไทยหากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนไทยด้วยกันครับความคืบหน้าล่าสุดจากทางเพจ Facebook Bangkok I Love You ได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับรถไฟไทยเชื่อมรถไฟโลก เมื่อทางรถไฟไทยจีนวงเล็บกรุงเทพเวียงจันทร์คุนหมิงสร้างแล้วเสร็จซึ่งคาดการไว้ว่าน่าจะใช้เวลาอีกประมาณ 4-5 ปีมิติใหม่ของการเดินทางท่องเที่ยวก็จะเกิดขึ้นตลอดสองข้างทางรถไฟสายที่ยาวที่สุดในโลกมาเริ่มเดินทางกันครับ โดยที่รถไฟสายนี้จะมีจุดเริ่มต้นที่สถานีรถไฟวูดแลนด์สในประเทศสิงคโปร์ ขึ้นเหนือผ่านสถานีรถไฟเซ็นทรัลกัวลาลัมเปอร์เลียบชายฝั่งทะเลอันดามันผ่านพรมแดนประเทศไทยที่กรุง ปาดังเดซาผ่านสงขลาผ่านนครศรีธรรมราชเลียบอ่าวไทยขึ้นมาผ่านสุราษฎร์ธานีซึ่งสามารถต่อเรือไปเกาะสมุยเกาะพะงันเกาะเต่าได้วงเล็บและในอนาคตอันใกล้ก็จะมีสะพานข้ามไปยังเกาะสมุยผ่านเมืองท่องเที่ยวอย่างหัวหินราชบุรีนครปฐมแล้วเข้าสู่ศูนย์กลางขนส่งทางรางของอาเซียนที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์กรุงเทพมหานครซึ่งจากที่นี่สามารถต่อรถไฟความเร็วสูงซึ่งใช้เวลาเพียง 4 ชั่วโมงถึงเวียงจันทร์โดยผ่านเมืองมรดกโลกอย่างพระนครศรีอยุธยาและมรดกทางธรรมชาติอย่างเขาใหญ่ที่สถานีปากช่องและข้ามแม่น้ำโขงที่หนองคายจากนั้นก็จะผ่านพรมแดนบริเวณท่านาแร้งเวียงจันทร์จากเวียงจันทร์ต่อรถไฟสายเวียงจันทร์คุนหมิงซึ่งเป็นรถไฟความเร็วปานกลางผ่านวังเวียงมรดกโลกหลวงพระบางและอีกเพียงไม่เกิน8ชั่วโมงก็จะเข้าถึงคุนหมิง จากนั้นต่อรถไฟความเร็วสูงสายปักกิ่งคุนหมิงซึ่งเป็นทางรถไฟที่ยาวที่สุดของประเทศจีนด้วยความยาว 2,760 กิโลเมตร จะวิ่งผ่านเมืองสำคัญหลายแห่งเช่นเมืองซือกยาจวง มณฑลเหอเป่ย เมืองจิ้งโจวมณฑลเหอหนัน เมืองอู่ฮั่นมณฑลหูเป่ยเมืองฉางชาในมณฑลหูหนานและนครกุ้ยหยางในมณฑลกุ้ยโจวและที่สำคัญนั้นที่คุนหมิงนี่เองนั้นสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปทางรถไฟสายหลังคาโลกต้าหลี่ทิเบตได้เมื่อถึงปักกิ่งแนะนำให้แวะเที่ยวมหานครที่ร่ำรวยด้านวัฒนธรรมสัก 3-4 วัน โดยจุดท่องเที่ยวที่โดดเด่นเช่นพระราชวังต้องห้าม พระราชวังฤดูร้อนหอฟ้าเทียนฐานย่านเมืองเก่าหูตง สนามกีฬารังนกเป็นต้นจากนั้นขึ้นรถไฟสายเส้นทางรถไฟสายทรานส์มองโกเลีย ช่วงเส้นทางระหว่างกรุงปักกิ่ง อูลันบาตอร์รถไฟจะไปถึงทิศตะวันตกเฉียงเหนือและมุดเข้าไปในเขตของภูเขา เป็นภูเขายาว ตลอดเส้นทางเลยทีเดียว ช่วงนี้จะมีอุโมงค์ที่เจาะทะลุภูเขา กว่า 50-60 อุโมงค์ได้และทุกๆครั้งที่รถไฟผ่านพ้นจากอุโมงค์เราก็จะพบกับโตรกผาและแม่น้ำแบบอลังการตลอดเส้นทางและที่พลาดไม่ได้ก็คือกำแพงเมืองจีนนั่นเองจากนั้นก็จะเข้าสู่เขตทุ่งหญ้ากว้างไกลสุดลูกหูลูกตามี Ger District หรือที่อยู่อาศัยแบบเกอร์ของคนท้องถิ่นเป็นระยะระยะจนกระทั่งถึงอุลันบาตอร์ จากอุลันบาตอร์เข้าสู่ประเทศรัสเซีย รถไฟนั้นจะวิ่งเลาะทะเลสาบไบคาน ทะเลสาบที่เก่าแก่และลึกที่สุดในโลกจากนั้นวิ่งผ่านกลางทุ่งน้ำแข็งไซบีเรียผ่านเทือกเขาอันไตใช้เวลาประมาณ7วันก็จะเข้าสู่กรุงมอสโก และเที่ยวชมสถาปัตยกรรมของกรุงมอสโกทั้งจัตุรัสแดงพระราชวังเคมลิน สถานีรถไฟฟ้าที่สวยที่สุดในโลกก่อนที่จะเดินทางเข้าสู่ยุโรปต่อไป จากกรุงมอสโก ต่อรถไฟไปยังกรุงเคียฟ เมืองหลวงของยูเครนและจากเคียฟ ต่อไปยังวอร์ซอโปแลนด์และเข้าสู่เยอรมนีสถานีกลางเบอร์ลิน อันเป็นสถานีที่ ใหญ่ที่สุดในยุโรปจากนั้นต่อรถไฟ ECA 3 ไปยังสถานีกลางบรัสเซล ประเทศเบลเยียมจากนั้นเดินทางต่อเข้ากรุงปารีส ตอนนี้ท่านอยู่ในใจกลางเมืองหลวงแห่งศิลปะแห่งโลกใบนี้ ท่านสามารถใช้เวลาอย่างน้อย1สัปดาห์ในกรุงปารีส ดื่มด่ำกับภาพวาดโมนาลิซาในพิพิธภัณฑ์ลูฟร์ ความสวยงามของพระราชวังแวร์ซาย ความสวยงามของหอไอเฟล ความสง่างามของประตูชัย หรือช้อปปิ้งในห้างเก่าแก่ อย่างห้างแกลเลอรี่ ลาฟาเยต หรือช็อปของถูกคุณภาพที่ดี เอาเลทลาวัน จากกรุงปารีส ที่สถานีแกรดิอัสเตริส ขึ้นรถไฟไปยังบาร์เซโลนาแซนส์ประเทศสเปน ซึ่งใช้เวลาเพียง 6 ชั่วโมง 25 นาที ผ่านเมืองเล็กๆที่สวยงาม ไร่องุ่น ทุ่งลาเวนเดอร์ ทางตอนใต้ของฝรั่งเศส มุดอุโมงค์ลอดเทือกเขา ฟิเรนิส ถึงบาร์เซโลนา จากนั้นไปต่อไปยังสถานีเอสตาชอยเดมาดริด เอสโตชากรุงมาดริด จากนั้นเดินทางต่อไปยังจุดหมายปลายทางของเราก็คือ สถานีลิชเบลซานตาอโพโลเนีย กรุงลิสบอน โปรตุเกส ด้วยระยะทางนั้นกว่า 16,000 กิโลเมตร ปล. 1 ปัจจุบันนั้นถ้านั่งรถไฟธรรมดาสามารถใช้เส้นทางนี้ได้แล้ว แต่อาจมีปัญหาในเรื่องของสงครามช่วงรัสเซียยูเครน ปล. 2 รถไฟความเร็วสูงไทยอาจล่าช้าไม่ทันใจ แต่ก็ยอมรับได้ เพราะไทยนั้นไม่ได้ใช้วิธีจ้างจีนมาทำ แต่เราใช้วิธีให้จีนถ่ายทอดเทคโนโลยีทั้งหมดให้ไทยทำ ซึ่งจะส่งผลให้องค์ความรู้ทั้งหมดได้รับการถ่ายทอดมาสู่คนไทย และสานต่อไปเรื่อยๆ เราสามารถสร้างได้ด้วยตนเอง ปล. 3 เงินที่มาสร้างรถไฟความเร็วสูงในประเทศไทย คือเงินของประเทศไทย 100% ดังนั้นจึงหมดปัญหาการแทรกแซงจากต่างชาติ ดังเช่นหลายๆประเทศ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นข่าวที่ดีมากๆสำหรับประเทศไทย หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนไทยด้วยกันครับ